สาวลาวกลับลงมาทำงานอยู่ไทยรอบนี้ ได้แต่งโตงามแฮงพี่น้อง ได้ทำงานอยู่กลางใจเมืองกรุงเทพฯ เลยเนาะจ้า รอบนี้เนาะ แต่ยังบ่ทันลงตัว เพราะว่ามาใหม่ๆ เนาะ ปรับตัวบ่ทันได้อยู่เนาะจ้ะ เดือนแล้วหน้าก็เริ่มใสขึ้นแล้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ย้องเจ้าของเองเด้อพี่น้อง มาลงมาไทยรอบนี้นะ คือแบบอยู่ใจกลางเมืองเลย รถไฟฟ้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่รอบนี้ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มเด้อพี่น้อง หลังจากที่มาไทยกะได้หลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ กะยังบ่ทันลงคลิปให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮ็ดงานทุกมื้อเลยพี่น้อง บ่ได้ว่างเลยเนาะ แล้วบัดทีนี้ก็เลย มื้อนี้เป็นวันหยุด ก็เลยสิมาอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งเนาะ ว่าเฮ็ดงานรอบลงมาไทยรอบนี้เฮ็ดงานเป็นแนวใดแหน่ งานบ่อนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวใดเป็นจั่งใดแหน่เนาะ ก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮ็ดงานร่วมกันกับคนในบ้านมะนาวเองนะหลายคนเลยเนาะจ้ะ เป็นงานบ้านนี่แหละ งานในบ้าน แล้วก็แบบเฮ็ดของส่งของขายนำเนาะพี่น้องเนาะ กะเฮ็ดตามคำสั่งเจ้านายที่เพิ่นสั่งทุกอย่างแหละเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือแบบหลายงานหลายหน้าอยู่เนาะจ้ะ ก็ซอยกันเฮ็ดหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ เงินเดือนก็โอเคอยู่เนาะ การเป็นอยู่แล้วก็โอเคอยู่ อิหยังก็โอเคอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ยังบ่ทันลงตัว เพราะว่ามาใหม่ๆ เนาะ ปรับตัวบ่ทันได้อยู่เนาะจ้ะ แต่ก็ต้องค่อยๆ ปรับตัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือตอนนี้ก็คือต้องแล่นบัตรแรงงานอยู่เนาะ ตอนนี้ก็คือเริ่มแล่นบัตรแรงงาน แล้วก็คือต้องแบบว่าเฮ็ดงานไปนำ แล่นบัตรแรงงานไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันกะสิแล้วโลดบ่ได้เนาะ ก็แล่นไปแล้วก็รอเวลาเนาะพี่น้องเนาะ รอเพิ่นอนุมัติเอกสารให้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็เงินเดือนก็โอเค เพื่อนร่วมงานก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็การเป็นอยู่ก็โอเคอยู่ แต่เพียงแต่ว่าปรับตัวก่อนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด หยุดทุกอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ หยุดทุกๆ อาทิตย์เนาะ งานก็ได้ แล้วก็สิแบบว่ากินอยู่นำเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งานก็กินอยู่นำเพิ่นเบิด มีหุงมีห้องให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในบ้านอันเจ้านายเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงานบ้าน แล้วมะนาวก็สิเป็นเฮ็ด ส่วนมากมะนาวเฮ็ดเกี่ยวกับในครัว เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับในครัวเนาะ คือลงมารอบนี้ก็คือผมก็ยาวแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มะนาวก็เลยให้หมู่ตัดให้เนาะ ให้หมู่ตัดผมให้ ปกตินี่มะนาวผมยาวๆ พี่น้องเอ้ย ก็คือแบบเพื่อสิว่าสิได้สะดวกสบายในการแบบใช้ชีวิตในการเฮ็ดงานเนาะ ก็ตัดผมสั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิให้สบายๆ เนาะ นี่ก็ยังคิดว่ายาวอยู่เนาะ ยังสิตัดออกอีกอยู่เด้อพี่น้องนี่ อยากตัดออกประมาณนี้แหละพี่น้อง ให้เหลือประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่าสิตัดออกอีกอยู่เนาะ ຄືແບບລົງມານີ້ກະ ໂອ້ ໜ້າກໍເລີ່ມຂາວຂຶ້ນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໜ້າເລີ່ມຂາວຂຶ້ນແລ້ວ ເມືອບ້ານໂດນເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜ້າເລີ່ມດຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄຫວ ເລີ່ມກັບ ພ້າວກັບລົງມາໄທແບບເລັ່ງດ່ວນເລີຍ ເພາະວ່າຢູ່ນັ້ນແລ້ວກໍໜ້າເລີ່ມດຳເນາະ. ເລີ່ມກັບລົງມາໄດ້ ໂອ້ ຊິເຄິ່ງເດືອນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ລົງມາວັນທີ 4 ທີ 5 ຕອນນີ້ກໍ 10 ປາຍ ຊິໄດ້ເຄິ່ງເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົງມາໄດ້ເກືອບເຄິ່ງເດືອນແລ້ວ ໜ້າກໍເລີ່ມໃສຂຶ້ນແລ້ວອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຍ້ອງເຈົ້າຂອງເອງເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີໃຜຍ້ອງ ຍ້ອງເຈົ້າຂອງເອງເນາະ. ກໍຄືດຽວວັນຢຸດກະຢຸດທຸກອາທິດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ດຽວວັນຢຸດວັນໃດວ່າງໆກະມີເງິນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຊິໄປຫາຖ່າຍຄົງຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃນຕົວເມືອງ ໃນຕົວກຸງເທບເລີຍເນາະ. ຄືມະນາວນະຢູ່ໃນໃຈກາງເມືອງເລີຍ ຢູ່ໃນຕົວກຸງເທບ ໃຈກາງເມືອງເລີຍ ແຖວອະນຸສາວະລີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອະນຸສາວະລີໄຊນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃກ້ລົດໄຟຟ້າເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຢູ່ລອບນີ້ຄືແບບວ່າຢູ່ ມາລົງມາໄທລອບນີ້ນະ ຄືແບບຢູ່ໃຈກາງເມືອງເລີຍ
ໃກ້ລົດໄຟຟ້າ ໃກ້ອະນຸສາວະລີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນອັນໜຶ່ງໃນງານທີ່ມະນາວເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັດອາຫານເນາະ ຈັດອາຫານໃຫ້ແຂກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັດອາຫານໃຫ້ແຂກແບບວ່າຈານຊາມນີ້ສວຍງາມອະລັງການແຮງເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນກຸ່ມພະນັກງານເນາະ ຄົນບ້ານມະນາວເອງ ໝູ່ເພື່ອນມະນາວເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ໝູ່ເພື່ອນມະນາວເນາະ. ແລ້ວກະມີພະນັກງານອັນຄົນໄທຄົນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນເພິ່ນເປັນອັນລຸງຄົນໄປຊື້ກັບເຂົ້າເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງແຕ່ງໂຕເນາະພີ່ນ້ອງ ຜູກໂບມັດຄໍໃຫ້ໝູ່ໃຫ້ເພື່ອນເນາະ ເພາະວ່າແຂກກຳລັງຊິເລີ່ມມາແລ້ວ ຕ້ອງແຕ່ງຕົວ ຕຽມຕົວໃຫ້ພ້ອມຮັບແຂກເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລຽບຮ້ອຍສວຍງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຊຸດພະນັກງານ ຫຼືວ່າຊຸດເຮັດງານຂອງມະນາວ ແລ້ວກະຂອງສາວລາວເນາະ ທີ່ເຮັດງານຢູ່ໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະບອກວ່າຕື່ນເຕັ້ນແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດງານໄດ້ໃສ່ຊຸດງາມໆແບບນີ້ເນາະ. ໝູ່ເພິ່ນກໍຄິດວ່າມະນາວຖ່າຍຮູບເດີພີ່ນ້ອງ ທີ່ແທ້ມະນາວຖ່າຍວິດີໂອເນາະ. ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ເພິ່ນວ່ານຶກວ່າຖ່າຍວິດີໂອ ເພິ່ນວ່າ <laughs> ນຶກວ່າຖ່າຍພາບນີ້ເນາະ ຖ່າຍວິດີໂອ ຖ່າຍພາບເກັບໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເນາະ ມີສາວຕິມ ສາວຕຸກຕາ ແລະກໍສາວລາວມະນາວສົ້ມ.
ໃນປີນີ້ເນາະ ກໍໄດ້ກັບມາຫຼິ້ນສົງການຢູ່ໄທຄືເກົ່າ. ປີທີ່ແລ້ວກໍໄດ້ຫຼິ້ນສົງການຢູ່ໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຖວສີລົມ. ປີນີ້ກະນັດກັບໝູ່ວ່າຊິໄປຫຼິ້ນສົງການຢູ່ໄທຄືເກົ່າເນາະ ໄປຫຼິ້ນສົງການຢູ່ໄທຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືແບບດຽວມີເງິນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເງິນເດືອນກ່ອນ ກະມື້ໃດຢຸດກະຊິໄປຫາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃນກາງເມືອງກຸງເທບ ແຖວເມືອງກຸງເທບ ວ່າຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງສ່ຳໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເງິນເດືອນ ຫາກະລົງມາ ຍັງບໍ່ທັນມີເງິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງບໍ່ທັນມີເງິນ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ ຢຸດກໍໄດ້ເນາະ ດຽວມີເງິນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວຊິໄປຫາຖ່າຍຄລິບ ตะลอนถ่ายคลิปอันชมเมืองกรุงเทพ ຄວາມສວຍງາມໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຕອນນີ້ກະຢູ່ໃນບ້ານແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດງານ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ເງິນກໍບໍ່ໄດ້ມີ ຕ້ອງປະຢັດກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກພີ່ນ້ອງແຫຼະສະໜັບສະໜູນເນາະ ກົດໄລ ກົດແຊ ຄອມເມັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈ ເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ມະນາວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຢ່າຂ້າມໂຄສະນາມະນາວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມະນາວກະຄິດຮອດ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກະງານກະຢາກເຮັດເນາະ FC ກະຄິດຮອດຄືກັນ ພຽງແຕ່ວ່າມື້ໃດວ່າງໆ ວັນຢຸດ ກະຊິໄປຫາຖ່າຍຄລິບ ອັດຄລິບລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ແລ້ວກະອັດຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ມື້ໃດບໍ່ໄດ້ວ່າງກະເຮັດງານຄືເກົ່າ ຊິລົງຄລິບສັ້ນ ລົງຮູບພາບໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ພໍແບບຫາຍ ພໍແບບບັນເທົາໜ້ອຍໜຶ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ວ່າແບບບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດ FC ແບບປານໃດເນາະ ກະເລີຍອັດຄລິບສັ້ນ ລົງຮູບພາບ ລົງໃຫ້ເບິ່ງເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ. ວ່າງໆກໍຊິໄປຫາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງເນາະ ເພາະມະນາວກະຄິດຮອດພີ່ນ້ອງ FC ຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ໃດບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຍາວກະຄິດຮອດ ງຽບເຫງົາຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດແນວໃດເນາະ ໄດ້ຮູ້ຈັກກັນແລ້ວກະຜູກພັນຄິດຮອດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຕອນນີ້ກະເຮັດງານເຮັດການແບບເຕັມທີ່ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົງມາກະຫາເງິນເກັບເງິນກ່ອນ ມີເງິນເກັບເງິນກຳເລັກໆນ້ອຍໆ ໄດ້ເງິນດົງເງິນເດືອນແລ້ວກໍໄປຫາລ່ອນຖ່າຍຄລິບໄປ. ຕອນນີ້ບໍ່ມີຄ່າລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຄ່າລົດ ບໍ່ມີຄ່າລົດຈ້າງໄປດອກ. ກະຊິໄປ ຕັ້ງໃຈໄວ້ກະໄດ້ມາຫຼິ້ນສົງການຢູ່ໄທ ສົມໃຈອະພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີນີ້ເນາະ. ກະຊິຂໍຈົບຄລິບພີ່ນ້ອງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະຈ້າ ພົບກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ກາບສະຫວັດດີ ສະບາຍດີຈ້າ ບາຍບາຍ.